สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม perthคิดซ่านะครับ วันนี้ก็เป็นการเปิดช่องนะ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามไว้ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะ วันนี้เราจะไม่เล่นเกม Roblox นะ <coughs> เหมือนเดิมนะ ไอ ถ้ามีเสียงไอก็ขออภัยด้วยนะ ผมเจ็บคอ ไปกันก็อดซิลล่า 2019 remodel สิ้นสุดการรอคอยนะ โอเค ไปกัน อันนี้ผมได้ซื้อไว้แล้วนะนี่ แบบพวกสี <coughs> แบบพวกสีอย่างเงี้ยนะ ผมได้ซื้อไว้แล้ว เราไปดูท่ากันเลย ไม่ได้กินหรอก <laughs> นี่ท่ามีประมาณนี้นะ โอ้ยเกิดต่อหน้าเลย เราต้องการพักพวกสวัสดี <coughs> นี่ อันนี้เป็นท่าเดิน ท่าวิ่ง ก็ท่าหนึ่งเป็นท่า <coughs> แล้วก็กัด อันที่สามเนี่ยตบตบตบกัด <laughs> ท่าที่สามก็เห็นแล้ว นี่ กัดพุ่ง ท่าที่สามท่าที่สี่ กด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 อย่างนี้ ท่าที่ห้าเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะเป็นท่ากระทืบนะ โอเค เราไปดูกันเลย เสียงร้องทีเนี่ยเห็นไปแล้วนะแต่มันมีอีกอันนึง เมื่อกี้นี้เป็นพ่นไฟขึ้นฟ้านะ อันนี้เป็น เสียงร้องที โอเค เรามีพักพวกด้วย คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไป อัพลงก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาทำใหม่ เดี๋ยวผมจะมาทำใหม่นะแป๊บนึง